บ้านที่กาญจนบุรีของคุณโบเมลดา พระเอกรับได้แม้มีเชื้อสายไม่ใช่ไทยแท้ค่ะ ต้องบอกว่าโบเมลดาเอง ตอนนี้หัวใจชุ่มฉ่ำไปด้วยสีชมพูนะคะสำหรับเธอคนนี้หลังจากที่เป็นโสดและหันมาคบหาดูใจกันกับหนุ่มอเล็กธีรเดชความรักดูหวานไม่มีแผ่วกันเลยทีเดียว ทั้งคู่พากันไปให้ครอบครัวได้เห็นหน้าค่าตากันเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจ้าตัวเคยเปิดเผยให้ฟังว่าเรื่องภาษาเนี่ยไม่ปรับเยอะนะ แม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะเป็นคนอีสาน แต่ก็มีแบบสำเนียงและภาษาไม่เหมือนกัน หลายคนถามว่าเราลูกครึ่งอะไร เป็นคนไทยแท้ไหม พ่อเป็นคนขอนแก่นค่ะ แม่เป็นคนนครพนม คือเป็นลูกอีสานแต่เชื้อสายฝั่งแม่ รุ่นทวดขึ้นไปก็มีทั้งยวนบ้าง ฝรั่งเศสบ้าง แต่ไกลมากๆ อาจจะมีเสี้ยวหนึ่งหรือเรียกว่าเศษดีกว่าที่ถ่ายทอดออกมาถึงเรา แต่ฝั่งญาตินั้น แม่จะตาสีน้ำแบบอ่อนๆกันทุกคน แต่หน้าเนี่ยก็ไม่ได้ฝรั่งนะ ก็มีผมสีอ่อนตามมาด้วย หนูเองก็ไม่ได้หน้าฝรั่งเลย มันแล้วแต่เมคอัพมั้งคะแม่โบเป็นคนภูไทยค่ะ สำเนียงก็จะไม่ใช่ภาษาอีสานแท้ 100% มีความเหน่ออยู่หน่อยๆ ส่วนพ่อก็เป็นคนขอนแก่น ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้พูดกันมากนัก ทำให้ไม่ได้เรียนรู้ภาษาอีสาน เวลาโบพูดในละครถ้าสังเกตฟังให้ดีก็มีเหน่อบ้าง เป็นอีสานสุพรรณบางคำก็แอบลืมบ้างค่ะ แต่ก็พูดได้นิดหน่อย ได้จากที่ฟังพ่อพูดกับญาติๆบ้าง แต่พ่อเนี่ยไม่ได้พูดกับเรา เราก็ไม่ได้ใช้ แต่ตอนเด็กอุทานว่าเอ๊ะมันแปลว่าโอ๊ย อีกทั้งหลังจากที่สาวโบเลิกกับมิกทองระยะ สาวโบก็ได้มาปลูกต้นรักใหม่กับอเล็ก เรื่องราวกลับเป็นไปไม่เหมือนฝัน เพราะว่าโบเผยเหตุที่แม่ไม่ปลื้มอเล็ก ย้อนเล่าพาครอบครัวพาไปเจอกับครอบครัว ตอนนั้นน่ะแม่ไม่ปลื้มเพราะว่าอเล็กเองไม่ไหว้แม่ แม่ก็เลยไม่ชอบ สาวโบอธิบายให้ฟังว่าเป็นเพราะว่าอเล็กเองไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์เลยทำให้มองไม่เห็นแล้วก็คิดว่าแม่เนี่ยเป็นเพื่อนในวัยเดียวกัน ตอนนี้โบก็ยืนยันว่าคุณแม่หายแล้วคุณแม่หายโกรธแถมหนุ่มอเล็กเองยังมีการแลกไลน์คุณแม่ไว้ด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการเปิดใจและพูดถึงค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ